อ้วนเยอะ นี้เรากำลังเดินมา ดูแกรนด์แคนยอนเขาเรียกเรียกว่าอะไรนะ กองแลน อันนี้เดินประมาณแค่ไหนอะครับ ไอ้ที่ต้นข้างๆนี่คือเรียกอะไรต้นสัก อันนี้มันมัน มันนานหรือยังหรอ เพิ่งมาค้นพบเงี้ยเหรอ
ทำไมหอบอะ
แต่จะบอกว่าตอนนั้นที่ภูริมารายการสัญญามหาชนอ่ะ ก็มีพามาตรงนี้ด้วยนะ
โอ้สัญญาณมหาชนนี่ความเก่ามากเลยนะ
ต้องการติดเฟรมไหม
เออ อะไรเนี่ย
อะไรวะเดินนิดเดียว จะไปอัพลง เจอฝรั่งด้วย เหนื่อย มันมีแต่ป่า ป่าสักครับ ตรงนี้นะ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ แกรนด์แคนยอนเมืองไทย มันจะมีบางช่วงที่มันจะแบบแคบๆอ่ะ แคบๆนี่แคบ ดี เอ็น เอ เนี่ยน้องมุก เฮ้ยอันเนี้ยเสียวดินถล่มเหมือนกันเนาะ เดินไม่ได้เหรอ อียะ ไม่กลัวเหรอ เรากลัวมันลื่น อันนี้จะเดินไปไหนอะ
ไม่เดินลง บางคนเขาก็ลงตรงนี้นะก็ไป
แล้วทำไมถึงเรียกว่าเป็นแกรนด์แคนยอนนะ จริงๆแล้วเราควรสร้างอัตลักษณ์ให้กับสถานที่ท่องเที่ยวของตัวเราเองไหม ต้องมานั่งอิงแบบว่าที่อื่นอะไรเงี้ย
ก็พัดไปทุกปีนะเขาเรียกว่าลมมันพัดหินออก เขาบอกอย่างเดียวจะเงียบแล้วก็ลม
จริงเหรอ ไม่หรอกมันไม่แค่ลมอย่างเดียวหรอก มนุษย์ด้วย น้ำด้วย
เราเคยไปนู่นเลยน้ำด้วย
เข้าเฟรมไหม
เขาจะต้อง
เขาก็ถ่ายไปทั่ว
ฝั่งนู้นก็มีนะเดินไปฝั่งนู้น
ฝั่งโน้นเหรอ
มันจะกว้างกว่า
ทางเนี้ยเดินไปก่อนก็ได้เขากลัว
ไปเดินไปพร้อมกัน
อุ้ยไม่เป็นไรเดินไปก่อนเขากลัวลื่น
There's a whole nother ridge right over there we can access to.
One way ticket แต่สูงมากน่าเดิน กลัวเหรอ มันไม่หรอกคือเรากลัวรองเท้าเราลื่นไง ถ้าลื่นไปก็คือจบ เราต้องปลอดภัยไว้ก่อน safety first แต่นี่คือเหมือนกับว่ามันมันอยู่สูงเหมือนกันเนาะไม่งั้นสนมันจะไม่ขึ้นแน่เลยอะ สนภูเขาอะ
ไหนสน
นี่ไง
นั่นเหรอ
สนยุคด้วยนะ อุ้ย เห็นไหม
ทำไม พาเราลื่นอ่ะ
ไม่ถึงบอกไงว่าเมื่อกี้ที่เดินอ่ะเขาถึงระวังไง ไม่งั้นแบบ
เนี่ยการแอร์ไหมกลับการแอร์ไหม
ไหนอ๋อนี่คือเสียงการแอร์อ๋อนี่คือพระธาตุที่เขาบอกป่ะวัดอะไรนะ
จอมทองอ่ะจอมแจ้ง
อ้าวนั่นจอมแจ้งเหรอ
เนี่ย
ตอนแรกนึกว่าเสียงอะไรรู้ป่ะพารามิเตอร์ <laughs> พารามอเตอร์
พารามอเตอร์ อันนี้ต้นอะไร
อันนี้ต้นเกมนี้ อาร์ติซิโม
ถ้ามันเป็น
จริงๆแล้วมันไม่ใช่เกม Kingdom หรอกมันมันมันมีเอกลักษณ์มากกว่าเกม Kingdom อ่ะ
เหมือนแพ้เมืองผีเหรอ
มันไม่เชิงว่าแพ้เมืองผีเพราะว่า
จะเดินอีกไหมเหนื่อยแล้วอ่ะ
อันนี้คือ อ้าวอะไรวะ
เนี่ยมีสนด้วยอันนี้สนกี่ใบลองดูดิ ชอบมีกี่ใบ
เห็นไหมนี่ขนาดเดินแค่นี้นะแล้วเมื่อกี้เดิน โคตรน่ากลัวเลย
รองเท้ามันไม่พร้อมเลย ชอบไหม
ชอบ ชอบตรงที่มันเป็น ตกไปไม่แขนหักก็ขาหัก แล้วสรุปสนกี่ใบ
สนยุคส่งไพศาล
นาทีแล้ว ถ่ายมามีแต่หน้าเหย่ๆโดน โดนแดดแล้วแบบหน้าตามันจะเหย่ๆ
น้อยเป็นสน
สนยุคนะ ส่งไปสาร
สนยุคส่งไพศาล นี่เบลลิส
แต่ตรงนู้นสวยดีเนาะพอพอมันพอพอมันมีต้นสนแล้วมันสวยอะ
คนก็ไม่ค่อยไป
ฮะ
คนไปมันยากตรงที่สวยไงเพราะคนไปไม่บ่อย เฮ้ยเนี่ยปวดฉี่ด้วย
อันนี้เรียกว่าอันซีนไหม อ๋อเหรอ ลงต้องลงฝั่งนู้นเหรอ
ไม่ลงไม่ลง
งั้นผิดแล้วล่ะ <laughs> งงไหมว่าทำไมรถรถขับเลนซ้าย แต่ว่า บันไดลงขึ้นลงต้องเป็นเลนขวา สับสนไหม คือขวาก็ขวาไม่ไม่ตลอดอะไรเงี้ย ลงแล้วครับ น่ารัก เดินเหมือน swimsuit competition เลยนะ ทุกพื้นที่มีแต่จีน ทุกพื้นที่มีแต่จีน คนจีนเยอะมาก
呃，也是一样要三个小时。我们没那么多。